ว่า iPad Gen 10 เนี่ยถือว่ากักนะครับ ให้ใช้ Apple Pencil รุ่นที่ 1 นะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับ idea2morrow Official นะครับ วันนี้มีข่าวด่วน Breaking News ครับ iPad mini7 iPad Air รุ่นที่ 6 รวมถึง iPad เพื่อการศึกษา iPad Gen11 นะครับ จะมีการเปิดตัวภายในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังรับชมกันนะครับ ว่ามีทิศทางแนวโน้มที่จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ทวิตนี้ครับ โดยที่คุณฟาตินะครับ เขารายงานหน้าทวิตเตอร์นะครับว่ามี breaking news นะครับ รายงานเปิดเผยแหล่งข่าววงในเลยนะครับว่า Apple เนี่ยเตรียมที่จะเปิดตัว New iPad รุ่นใหม่ โดย iPad รุ่นที่นำมาเลยเนี่ยที่เขามั่นใจนะครับจะเป็น iPad mini รุ่นที่ 7 นะครับแล้วก็ iPad Air รุ่นที่ 6 นะครับรวมถึง iPad เพื่อการศึกษารุ่นที่ 11 นั่นเองนะครับ โดยหน้าเว็บไซต์ของเขาครับเขาบอกว่า Apple เนี่ยนะครับมี iPad Line Up เนี่ยนะครับเปิดตัวมาล่าสุดตั้งแต่เดือนตุลาปี 2022 นั่นคือ iPad Pro Chip M2 นะครับแล้วก็คาดว่า iPad Air 6 เนี่ยนะครับน่าจะได้ใช้ชิป M2 ด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับ iPad Entry Level iPad เพื่อการศึกษาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ก็มีการอัปเดต redesign ล่าสุดมานั่นก็คือ iPad Gen 10 นั่นเองนะครับ และตอนนี้ครับ iPad mini รุ่นที่ 7 iPad Air รุ่นที่ 6 แล้วก็ iPad เพื่อการศึกษา iPad Gen11 นะครับ ได้เวลาที่ทาง Apple เนี่ยน่าจะเปิดตัวแล้วนะครับ และไฮไลท์รอบนี้นะครับต้องโฟกัสไปที่ iPad Gen11 นะครับ น่าจะได้ใช้ Apple Pencil รุ่นที่ 2 แล้วนะครับ หลังจากมีข่าวหลุดออกมาว่า ทาง Apple นะครับจะเปิดตัว Apple Pencil รุ่นที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูว่ามีโอกาสมีความเป็นไปได้ไหมที่ iPad Gen11 จะได้ใช้ Apple Pencil รุ่นที่ 2 เพราะว่า iPad Gen 10 เนี่ยถือว่ากักนะครับ ให้ใช้ Apple Pencil รุ่นที่ 1 นะครับ แล้วก็ชาร์จลำบากเชื่อมต่อกันลำบากนะครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการใช้ iPad Gen 9 เลยนะครับ เพราะว่า Apple Pencil ยังเป็น Apple Pencil รุ่นเดิมๆอยู่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าถ้าหากว่ามีการเปิดตัว iPad Gen11 แล้วเนี่ยนะครับ จะมีการอัปเดต Apple Pencil ด้วยหรือเปล่านะครับ และแน่นอนครับเมื่อมีข่าวลือหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับว่ามันมีโอกาสมีแนวโน้มความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ จากที่ฟังข่าวมายังไม่มีสำนักข่าว tier 1 tier 2 tier 3นะครับยังไม่มีใครรายงานออกมาเลยนะครับ รวมถึงสื่อที่ชื่อคุ้นหูเนี่ยก็ยังไม่มีหลุดออกมานะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวลือแล้วครับ แต่ถ้าหากว่าเปิดออกมาในสัปดาห์นี้จริงถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับสำหรับ iPad Air กับ iPad mini ที่จะเปิดตัวในเร็ววันนี้นะครับ นักข่าวที่ให้ข่าวหลุดออกมาเนี่ย ก็ชื่อไม่ได้คุ้นหูนะครับ จริงๆแล้วมีอีกนะครับ แต่ว่าถึงนำเสนอไปก็ชื่อไม่คุ้นหูนะครับ แล้วก็จากการวิเคราะห์แล้วแนวโน้มเนี่ยน่าจะยังไม่มาในเร็ววันนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามาก็ซื้อครับ มาก็จองครับ ยังไงก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครมีความคิดเห็นว่ายังไงนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามีข่าวมาผมจะรีบมาทำคลิปรายงานให้กับทุกคนได้ทราบทันทีนะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ